สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม วันนี้นะครับก็มาดูน้องต้นอ้อนะครับผม ก็มาให้น้ำให้หญ้านะครับ เพราะว่าอยู่นอกสถานที่นะครับผม นี่ครับอยู่นอกสถานที่ครับ ก็เป็นห่วงน้องต้นอ้อครับผมก็เลย มาดูนะครับ โอ้แต่ออกมาข้างนอกนี่โยกหัวสบายใจเฉิมนะครับ โอ้ กดลงอีกโอ้โหทำท่าอะไรเนี่ย เอ้า อ้อ ดูครับผม นี่ครับก็ พามาดูนะครับผมนอกสถานที่นะครับ เพราะว่า น้องต้นอ้อมาอยู่นอกสถานที่นะครับผมก็เลย เป็นห่วงครับเลยมาดูหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับผม ก็เอามาตั้งแต่เช้านะครับผมสงสัย คืนนี้คง ได้มา มัดไว้นี่นะครับผม โอ้ดูโยกหัวครับผม ปกติน้องต้นอ้อไม่เคยโยกหัวแบบนี้นะครับ โยกหัวเอา วันนี้เราก็มาค่ำหน่อยนะครับเพราะว่า กว่าจะทำงานที่บ้านเสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยว ช่วงเย็นๆ ค่ำๆวันนี้นะครับเดี๋ยวจะ เอายาให้กินนะครับผม ก็ เดี๋ยว ให้ดูน้องต้นอ้อไปเรื่อยๆนะครับ เล่นดิน โอ้ดูโยกหัวครับผม <coughs> ก็พามาดูน้องต้นอ้อหน่อยครับผม ดูครับโยกหัว เนาะ สงสัยจะมีความสุขครับ ปกติพายผู้ชายผูกไว้หลักนี้นะครับผม แต่ว่า วันนี้ก็เอาไป ที่นู่นนะครับโอ้ ทำท่าอะไรครับผม อ๋อ น้องต้นอ้อครับผม ห้าวใหญ่เลยครับเพราะว่าคุณพ่อก็ไม่อยู่เลยครับผม เราก็มาดูกันสองคนกับพี่ปาล์มนะครับ ในช่วงเย็นๆกว่านี้นะครับผมค่ำๆกว่านี้เดี๋ยวเราจะได้เอาหญ้ามาให้กินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาหญ้าให้ต้นอ้อกินกันครับผม ไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะ เอาหญ้าไปให้น้องต้นอ้อนะครับผม นี่นะครับ โอ้ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ
มืดแล้ว
มืดแล้วครับผม นี่ครับพี่ปาล์มก็ขับรถครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ลงหญ้านะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นสับปะรด แล้วก็หญ้าแล้วก็อ้อยนะครับผม ให้กินเต็มที่เลยครับผม นี่ครับน้องต้นอ้อก็ดีใจผมโยกหัวเลยครับ อ้อวันนี้นอนนี่นะอ้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับบ้าน เพราะว่าวันนี้พ่อไม่อยู่นะครับ ถ้าเป็น แบบช้างไม่รู้จักวิ่งไม่รู้จักอะไรก็ ผมก็จะเป็นคนเอากลับบ้านเองเลยครับผมแต่ว่าน้องต้นอ้อนะครับผมก็ ต้องเข้าใจนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นช้างที่ ตื่นง่ายอะไรง่ายนะครับ แล้วก็อยู่กันแค่สองคนครับผม ถ้าเกิดว่าวิ่งมานี่ ไม่รู้จะทำยังไงครับ นี่ครับก็ อยู่ไปก่อนนะครับผมชั่วคราวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับแค่วันเดียว ก็ นี่ครับผมเจ้าของของพลายภูทรายนะครับ ก็คอยดูให้อยู่นะครับผมไม่เป็นไรนะครับ ไว้ใจได้นะครับ ที่ตรงนี้ก็อย่างดีนะครับผม
กินแล้วครับ
นะกินเต็มที่เลยนะอ้อ สับปะรดอีกครับ โยนผสมกันสามชนิดเลยครับผม กินไป <coughs> ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้
จุด ก่อน ถ่ายตอนที่สู้จุดไปตรงไหน
เดิน เดินทางกลับบ้านด้วยนะครับผม
อย่าเพิ่งคิด
มาหลายนาทีแล้วนี่นะครับผม ก็ หลังจากที่โยนหญ้าเสร็จนะครับผม เราก็จะมา เช็คโซ่เช็คอะไรนะครับผมก่อนกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเป็นความปลอดภัยนะครับ ก็ดูครับผมเราปล่อยโซ่ให้เดินยาวเต็มที่นะครับ คุณอ้อแววตาเขานะครับผม แววตาเขาสวยนะครับ อยู่นี่ก่อนนะวันเดียว นี่ครับพี่ปาล์มก็กำลังเช็คโซ่นะครับผม แน่นไหมอะไรไหมครับผม
มาถอยมามาถอย ถอยเลยถอย ถอยมามามา ถอยมาถอย เอา เอา
ก่อนกลับบ้านนะครับ
แล้วก็หมุนตัวนี้ไว้แน่นๆ
โอเค ปลอดภัยแล้วครับผม ก็ ที่ตรงนี้ก็อย่างดีนะครับผมดูครับ ก็เดี๋ยวเราฝาก เจ้าของช้าง พลายดูแลนะครับผม น้องต้นอ้อนะครับก็เป็นช้างสาวแล้วนะครับผม นี่ครับ โตเป็นสาวครับผม เราก็อยากได้เจ้าตัวเล็กเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ก็ไม่เคยได้นะครับผมมา เป็นปีแล้วครับ
ตากับเชือกน้อยก็ใหญ่แล้ว
ใช่ครับเป็นปีแล้วครับ ไม่เคยได้นะครับ
อ่ะด้วย
ก็ ให้สิริมงคลให้อะไรลองมาหมดแล้วผมก็ไม่ได้ผลนะครับ ก็เลย
เอาช้างพ่อพันธุ์ดีเลยนะครับ
ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนดูนะครับผม เอาช้างที่เคยมีผลงานเลยนะครับ <laughs>
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ได้ยินเสียงคนร้องเพลงตื่นครับผม
ฟังเสียงครับ เอ๊ะ
<laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ให้
ฝากเบิ้งสร้างให้เด้อ
รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เช็คแล้วคือเน้นอยู่
กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เน้นอยู่เน้นอยู่ ถ้ามันอยู่น้ำหลังมัน